วันนี้เดี๋ยวผมมาทำการถอดล้างนะครับ กับไดกิ้นอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าถอดแบบไหนครับ ก็เหมือนเดิมครับ งัดด้านข้างนะครับ ฝาหน้าทั้งสองฝั่งแล้วยกขึ้นนะครับ ตัวเดือยนะครับ ดึงออกไป ด้านหลังนะครับ แล้วก็ยกขึ้นครับ ทั้งสองฝั่ง อินเตอร์ครับ ดันขึ้นแล้วดึงออกครับ ตัวบานสวิงนะครับ ปลดล็อกตัวนี้ออกแล้วงอนิดนึงครับ แล้วดึงออกได้เลยครับ น็อตล็อกจะมีสองตัวนะครับ นี่หนึ่งตัว นี่หนึ่งตัว ฝาครอบด้านบนจะมีเดือยตรงนี้นะครับ ดึงออก ดึงออกจากเดือยครับ เราจับตรงนี้ดึงครับ ออกได้แล้วครับ ถอดน้ำทิ้งนะครับ ถอดน็อตตัวนี้ครับหนึ่งตัว ตัวนี้หนึ่งตัว ตัวนี้หนึ่งตัว ถอดฝา control นะครับ แล้วก็ถอดแจ็คตัวมอเตอร์บานสวิงออกนะครับ ถอดน็อตตัวนี้หนึ่งตัวครับ ถอดน็อตหมดแล้ว นิ้วโป้ดันนี่ครับ แล้วดึงขึ้นครับ ทั้งสองฝั่งครับ หลุดแล้วครับ ถอดรางน้ำทิ้งก็จะเห็นใบพัดลมนะครับ รุ่นนี้ ไม่มีน็อตนะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ เราต้องมาถอด ฝาครอบตัวนี้ครับ มีน็อตหนึ่งตัว สองตัว ถอดเสร็จยกตัวนี้ขึ้นครับ ใบพัดลมออกได้เลยครับ เรียบร้อยครับ พร้อมล้างครับ